สวัสดีครับพบกันแล้วครับกับปลากระป๋อง fishing นะครับ คลิปนี้ พา นานานะครับมาดูการตกปลากระซิวนะครับอันนี้เป็น PE ที่ 2 แล้วสำหรับการมาตกปลากระซิว นะครับก่อนหน้านี้ก็ลงไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับนานาที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับที่จะมาตก ปลากระซิวนะครับ โดยที่มาใช้เหยื่ออันนี้นะครับ มันก็ยังเหลืออยู่นะจากครั้งที่แล้วก็คือเหยื่อเส้งจี้นะฮะ จริงแล้วมันก็ใช้พวก เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ได้นะครับใช้ตาเบ็ดตาเล็กๆนะครับประมาณเบอร์1เบอร์2นะ ที่ เคยแนะนำให้นานาก่อนหน้านี้นะครับ เหยื่อไปไหนอันนี้ครับ นะก็เกี่ยวง่ายๆเลย ก็หั่นเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็เกี่ยวแค่ตรงปลายเกสรตัวเบ็ดก็พอนะ ตรงปลายเกสรก็พอนะครับ สายเอ็นผมก็ใช้สายเป็น อันนี้สาย8 ปอนด์นะครับ แล้วก็ผมก็ใส่ทุ่นเล็กๆทุ่นแบบตกกุ้งเล็กๆเนี่ยนะครับพลอยพยุงเหยื่อไว้นิดนึงนะครับ ความยาวก็แล้วแต่นะครับ จริงแล้วก็เพียงแค่เหยื่อแตะผิวน้ำเนี่ย ปลาเขาก็ลากแล้วนะ วันนี้สภาพอากาศเหมือนฝนกำลังจะตั้งเขามาอีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝน เรามาดูกันนะครับ ก็ ระดับน้ำลงไปหน่อยนะ ลงไปพอสมควรเหมือนกันนะไม่หน่อยนะครับ ตกเลยหย่อนใกล้ๆเนี่ยครับ ก็จับจังหวะนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ซูมเข้าไป นะ อันนี้ ก็ ไปแล้วครับไปแล้วมาแล้วครับนี่ครับ ปลากระซิวตกง่ายนะครับ แล้วก็ตกไม่ยากนะโยนเหยื่อไปถ้ามีตัวนะครับก็กินเลย นี่ครับ ตัวแรกนะฮะ นี่ปลากระซิว ผมเอาไปทอดกรอบนะอร่อยมากเลยนะครับ ปลากระซิวเป็นปลาที่แรงดีมากเลยนะ กินทั้งดิ้นทั้งอะไรเนี่ยนะ แรงดีนะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ ใสสวยเลยนะปลากระซิว เหยื่อที่ใช้ จริงอย่างที่บอกนะครับใช้เป็น พวกลำขนมปังก็ได้นะแต่ลำขนมปังคือมันหมดไวนะครับมันเล่นเหยื่อนานมันไม่เป็นพวกเหมือนกับพวกชิ้นเนื้ออะไรพวกนี้นะครับมันจะไวหน่อยนะ ก็แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ นะครับเกี่ยวประมาณแค่นี้นะครับ เกี่ยวประมาณแค่นี้นะ ก็ วันนี้วันหยุดนะครับ พอมีเวลามาตกหน่อยนะฮะ คือถ้ามันมีฝูงเนี่ยนะครับ ก็ จะเข้ากินไวนะ เนี่ยไปแล้วครับไม่ทันนะ เมื่อกี้วิ่งลากเลยนะ คือ ถ้าเปรียบเหมือนปลาใหญ่นะผมนึกถึงว่าปลากระซิวนี่เหมือนปลายี่สกเลยนะ เวลากินนี่ลากเลยนะ แรงเขาดีนะเนี่ยลากไปเลยมันมองอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวผมซูม เข้าไปหน่อยดีกว่า จะซูมให้ดูเสียหย่อนไปมันกินซะก่อนนะ นี่ฮะ กระซิวตัวนี้ก็ตัวสวยครับแรงดีนะ นี่นะ ดูครับโอ้นี่เขียวเข้าลูกตาเลย นะ นี่ ครับปลากระซิวครับ ตัวสวยเลยนะ นี่มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว นี่ครับนะ โอ้ยกระเด็นนะกระเด็น ซิวน้อย นะ ขึ้นมาตัวเอามาโชว์หน่อย นะ ใครๆก็ตกได้นะปลากระซิวตกง่ายนะครับ นะ แต่ก็ระวังเบ็ดระวังอะไรหน่อยนะครับ โชว์ให้ดู นะครับ ตกได้นะเด็กๆก็ตกได้นะครับเป็นปลาตกง่ายนะ มาแล้วครับตัวครับซิว กระดิ้นแรงนะ ตัวครับ มาเรื่อยๆนะครับ ครับ ตัวครับ จะมาเรื่อยๆนะ นี่ครับกระซิว หรือปลาซิวนะ ก็นอกจากตกปลากระซิวแล้วนะครับ ผมก็ เอากุ้งฝอยเกี่ยวทิ้งเอาไว้2คันนะ นี่ตัวครับ ก็มีพวกปลาสลาดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มีตัวอยู่นะ ลำก็ทิ้งเอาไว้คันหนึ่ง เผื่อ ปลาใหญ่นะเพราะมันมีปลาใหญ่นะครับในคลองนี้ นี่ครับนะ เห็นกุ้งฝอยนะปลาสลาดตัวสวย เอากุ้งฝอยเกี่ยวเอาไว้นะ ก็เดี๋ยวขังไว้ก่อนนะจะได้เพิ่ม แต่ถ้าได้แค่สลัดตัวเดียวก็คงไม่ได้เอานะครับคงปล่อยไปนะ ก็ลองไป ตกดูได้นะครับนะปลากระซิวก็อยู่ตามแหล่งน้ำทั่วไปนะครับชอบหากินตามผิวน้ำนะครับ นะ ลองทดสอบดูได้นะครับ โอเคครับขอบคุณนาๆที่รับชมนะครับ คลิปอาจจะไม่ยาวมากนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม